นี่ครับผมเบิ่งบรรยากาศตอนกำลังออกจากวัดรับศีลรับพรแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็คนนี่แหละครับประมาณนี้ครับคนบ่หลายเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง คนหลายบ่หลายครับออกจากศาลามาเพิ่นก็สิ เวียนอ้อมศาลาสามรอบแล้วเพิ่นก็สิมาไต่เทียนนี่ครับ นี่เบิ่งบรรยากาศประมาณนี้ครับ นี่ก็บ่หลายปานใด มีเด็กน้อยมีผู้เฒ่าคนหนุ่มคนสาวมีผู้สาวสองคนนี่ครับนี่นี่ยืนอยู่นี่ เบิดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่คือสมัยเก่าครับประเพณีสมัยเก่านั่นคนหนุ่มผู้สาวมาสานปลา ผู้ใดได้เบิ่งอาจสิรู้ดอกครับบรรยากาศเก่าเก่าเป็นใด คนหนุ่มผู้สาวสานปลาสมัยมื้อนี้เฮ็ดอยู่กับกับบ้านครับแล้วค่อยเอามา ยามเวียนเทียนก็มีคนหนุ่มผู้สาว จูดตะโพกมานั่นครับ สิเวียนอ้อมนี่สามรอบแล้วครับจากรับศีลรับพรแล้วเพิ่นก็สิไต่เทียนแล้วเพิ่นก็สิกลับบ้านไผบ้านมันเลยครับ เพราะว่าเพิ่นรับศีลรับพรแล้วครับพี่น้อง ครับสิเวียนมานี่ล่ะ มีเด็กน้อยเล่นตะโพกพร้อม โคมก็บ่มีคนปล่อยคนจูดดอกครับ มื้ออื่นพู้นติค่อยสิพร้อมกัน ผู้ใดบักออม บัก หลวงพ่อก็สิย่างนำหน้านะครับ นี่ครับบรรยากาศเก่าเก่า สมัยซุมื้อเป็นแบบนี้ครับ ก็สิบ่หลายคือเก่าเนาะพี่น้องกลิ่นอายครับ นี่เป็นการเวียนเทียนอ้อมวัดสามรอบครับ
ข่อยเด้ ซอยหน่อย ข่อยข่อยสิสั่งบ้านทุ่งบ่แต่ว่ามันดึกแล้วเพิ่นบ่มาส่งอะ
เพิ่นเวียนอยู่มื้อน่ะ
ถุงถุงเจ็ดสิบอะ
ฮะทีมอยู่ทีมเพิ่นเวียนอยู่มื้อ
มื้อมื้อนี้บ่ มื้ออื่นพู้นล่ะเพิ่นค่อยสิคนค่อยสิมา อยู่บ้านบ่ถุงส่ำร้อยบ้านเราอะเอ้ย อั่นถุงส่ำร้อยอยู่บ้านหนองหว้า ขายเจ็ดสิบบาทหนึ่งหรอในเฟซบุ๊กอะ แต่มันค่ำแล้วเขาบ่มาส่ง เลยสิซื้อมื้ออื่นพู้นล่ะ โอ้ยตีข้อยว่าซั้นมื้อเนี่ย จ้า ผู้ใดบุจูดใส่รถเพิ่น มึง ยาวมาจากบ้านทุ่งตึ้มว่าซั้นว่าถูกรถเพิ่น
อ่านี่ไหม
ผ่านไปรอบหนึ่งครับผม ตะโพกเพิ่นบ่ให้จูด แห้วเลยอ้อมเอาได้ไหม ดึกไปพุ่นน่ะจัดไป
ผมมาตูดถึงหน่อยนี่แหละ
เรื่อย
เคยเห็นแต่ซื้อมาหลายอยู่
ๆอย่าให้ขาดระยะ
ผมไปกระแทกกูเหรอ
จุดของหลวงพ่อเหรียญได้ป่าวว่า ว่าไงวะ
เออไปซื้อว่าไปซื้อว่าเงินเนี่ย ผ่านมันบุกหูอยู่
มองไงวะที่แยกวะ
มองเพิ่นที่ทางเพิ่นเฮ็ดใหม่ที่เฮาโคกพาไปท่องไหม เออเอา มันบ่ไกล ตอนนี้ บ่แต่ เป็นบ่ทันได้ที่
กลิ่นอายสมัยเก่าคนหนุ่มผู้สาวก็อาจสิเบิดไปเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้มีเด็กน้อยกับผู้เฒ่าครับ
หาไปเอา
สมัยโลกโซเชียล
เพิ่นสิกลับบ้านแล้วส่วนเขาสิกลับมา
ไปบ่เนี่ย
เก่าก็หลายเต
เพิ่นก็แยกย้ายกลับ็บ้านแล้ว
มพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเรียกสามรอบแล้วเพิ่นก็สิจุดเทียนแล้วเพิ่นก็สิกลับบ้านได้ไหม
บ้านอื่นก็อาจสิบ่ทันได้หายคือบ้านผมบ้านผมก็บ่ทันได้ซื้อหายครับ
ซื้อไว้อื่น
มื้อเช้าค่อยไปซื้อ
มีการเวียนอยู่ครับผม
เฮ้ยก็ได้อีก
เอ้าซั่นข้อยเปลี่ยนเพลงก่อน
ฮะ
เพิ่นได้สองรอบแล้ว
นี่เราสอง
มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งมื้อสุดท้าย บ้านเราเพิ่นเวียนสองมื้อ
เงินมากนุกก้อยเลย
อื้อหือมึงไปมาของกล้วยแทนพ่อมึงติ ห่ามึง มันได้ได้เรียนวะพ้นหัวไปได้สองเดือนแล้วแม่นบ่ สสองหรือสาม อ๋อเขาบ่ทันได้กักไว้เว้ย นี่ครับจบไปรอบรอบนี้รอบที่สามครับ เข้าไปใต้ฮ้านเทียนนะครับ อืม กลิ่นอายก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม <coughs> ใต้ฮ้านเทียนนะครับเป็นเทียนบักตูมกาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง อืม จุดตะโพกเด็กน้อยครับ จูดก็จูดไปพูนพูน ได้พูนจูดไปพูนลึกไปไกลๆพูน ยำมาย่อยนะครับ
ดื้อพุ่น
บรรยากาศมื้อนี้ก็อาจสิคนน้อยนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็จะมาเบิ่ง ใหม่ครับ คนก็อาจสิหลายกว่านี้เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้าย
มึงนี้ นี่นี่เบอร์นี่ เบอร์แล้ว เดี๋ยวเบิกก่อนเบิกก่อน
เบิกครับ มื้ออื่นล่ะสิซื้อโคมมาปล่อยจัก เก้าดวงสิบดวง ไปซื้อร้านเนี้ยร้านนาน่ะ
บ้านบงอ่ะ
เออร้านเสี่ยตั้มน่ะหน้าปากทางน่ะ
หรือว่าร้านนั้น
มันขายตลอดนะ สิไปซื้อโคมจักสิบดวง ซื้อโคมโคมก็มีนะ อืมคนหลายสุด ปีนี้ก็บ่ทันได้จางหายนะครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศบ้านบ้านบ่ใหญ่ครับบ้านน้อยๆบ้านเจ็ดสิบแปดสิบหลังคา
บัวผมพอเนี้ย
ยัง
ผมพอเนี้ย
ผู้มีแต่พวกพอดอก
มี
ผมพอเนี้ย เดี๋ยวว่าสันว่า
กูเอาไว้นะรถที่เหมือนมันหลักของกูอะ
ได้แล้ว
ง่ายนึงกูประกล้าศ
ไม่ไม่ใช่เหรอ เอ้ยเตะเจ้า เจ้า
บักเต้ล่ะหลายกว่าหมู่อ่ะ
ขอแน่ แล้วไม่เลยมันเล็ด
เอาแม่ของได้แล้ว
เดี๋ยวมึงแค่
<laughs> รถจังได๋ก็ดังดีแท้ ดังดีโพดรถนะ มา โอ้ยบักกัดเอ้ย โซดาบ่มีแต่พวกน้ำหมู่ ใส่เขียนบัก เอ้าบักตูมกาบ่มีสิใส่หยังปีเนี้ย คือทันสมัยแต่ว่า เยอะ คือทันสมัยแต่บ่ใส่บักตูมกาเด้อ
บ่
<laughs> หายาก บักตูมกาตัดต้นทิ่มหมดแล้ว
ตกไปเนาะ หลาถ่ายรูปให้ลุงไงนะลูก
ใส่แบบใหม่เด้อครับนี่
มีหอดเทียนหอมหมดแล้วนะออฟ
อืมต้นกล้วยต้นน้อยโอ้ยบักตาหายากกว่าใดอ่ะ
นานนะที่หลานหลุดใส่เพื่อน
ต้นกล้วยต้นกล้วยต้นน้อยห่านเทียนคือเก่าเฮาล่ะครับ เอากำลังบุกกัน ว้าอยู่ไกลๆกับห้องฮะเนาะ สำพอเหมือนข่อยไปเตะล้อรถย้ายนั่นห้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ดึกไปถึงรถไป
อืม น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปโชว์ผู้บ่าวอีกแล้วกิบอ่ะ
มันถึงรถไฟหน่อยเด้อ
นี่ครับบรรยากาศพี่น้องกำลังกลับบ้านครับผม
จะให้มันเลยไหม
นี่ครับผมบรรยากาศเด็กน้อยเล่นกันประมาณนี้นะครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม